อินเทอร์เน็ตประสานสรรพสิ่ง ประยุกต์ใช้กับสาขารัฐประศาสนศาสตร์และการประกอบอาชีพ
อินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง คืออินเทอร์เน็ตในทุกๆสิ่ง หมายถึง การที่อุปกรณ์ต่างๆ สิ่งต่างๆ ได้เชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างสู่โลกอินเทอร์เน็ต ทำให้มนุษย์สามารถสั่งการ ควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น การเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านมือถือ การใช้รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ เครื่องมือสื่อสาร เครื่องมือทางการเกษตร อาคารบ้านเรือน เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นต้น
การประยุกต์ใช้ในงานด้านการศึกษา การสืบค้นข้อมูลในคอมพิวเตอร์ การสอนด้วยสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย การมีคอมพิวเตอร์ช่วยสอน การประยุกต์ใช้งานกับสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูลหาความรู้ใหม่ๆ ใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าเรียนออนไลน์ ประชุมออนไลน์ ใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารกับอาจารย์และบุคคลอื่นๆ ใช้อินเทอร์เน็ตในการคำนวณผ่านโปรแกรมต่างๆ
การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของภาครัฐหรือเอกชน ก็ล้วนแต่มีการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการทำงาน เพราะนอกจากจะสะดวกสบายแล้ว ยังรวดเร็วอีกด้วย
การใช้อินเทอร์เน็ตประยุกต์ในการทำงานของภาครัฐ ด้านการให้บริการผู้รับบริการสามารถให้ความเห็น เสนอแนะ ร้องขอ ร้องเรียน เพื่อให้ได้บริการที่ดี การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร หรือการให้ข้อมูลข่าวสาร เช่น การบริการข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงาน การสั่งงานผ่านออนไลน์ เป็นต้น ด้านข้อมูล ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน สืบค้นข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นในการทำงาน และส่งออกงานอย่างทั่วถึง
การใช้อินเทอร์เน็ตประยุกต์ในการทำงานของภาคเอกชน ประยุกต์ใช้ในการสแกนลายนิ้วมือในการเข้าออกทำงาน แทนการตอกบัตรและการเซ็นชื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้พนักงานเซ็นชื่อในการเข้างานออกงานแทนกัน ประยุกต์ใช้ในการสั่งงานทางออนไลน์ การประกาศรับสมัครงานผ่านทางเว็บไซต์ และการสัมภาษณ์งานออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ และยังมีการใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานอีกมากมาย เช่นเดียวกับภาครัฐอีกด้วย
ข้อเสียของอินเทอร์เน็ตในการทำงาน การใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานนั้นมีประโยชน์อยู่มากมาย แต่ก็มีข้อเสียอยู่หลายประการเช่นเดียวกันคือ ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านไอที ต้องมีการตรวจสอบที่เข้มงวดอยู่ตลอด เพราะข้อมูลต่างๆ อาจรั่วไหลได้ง่าย และอาจเข้าไม่ถึงพื้นที่ห่างไกล